วันนี้ hog badger จะพาทุกคนไปชมสัตว์น่ารู้ 3 ชนิดด้วยกัน ซึ่งแหล่งที่พบสัตว์ทั้ง 3 ชนิดในคลิปนี้ก็เป็นบริเวณสวนผลไม้ใกล้ๆบ้านเช่นเดิม ซึ่งเราจะอธิบายกันแบบเข้าใจง่ายๆ ชนิดแรกก็คืองูหลามปากเป็ด งูที่ลักษณะปากคล้ายเป็ดเมื่อมองจากด้านข้าง งูหลามปากเป็ดเป็นงูที่ไม่มีพิษ มีลำตัวอ้วนหนาแต่มีหางที่สั้น ดูไม่สมส่วน มีลวดลายหลากสีอาจมีโทนน้ำตาล แดง เหลือง ส้ม แต่ละตัวลวดลายแตกต่างกัน เมื่อโตเต็มวัยจะยาวประมาณเมตรครึ่ง จะออกหากินในเวลากลางคืน อาหารของมันคือพวกหนูนกหรือสัตว์เล็กๆริมน้ำที่ซึ่งมันชอบอาศัยอยู่ ตัวในภาพนี้ก็เจอริมลำธารบริเวณสวนปาล์มน้ำมันที่ภาคใต้ หลามปากเป็ดที่พบบริเวณภาคใต้ของประเทศไทยไล่ลงไปถึงบางส่วนของเกาะสุมาตรานี้ เป็นงูหลามที่มีสีสันสวยที่สุดและนิยมนำมาเลี้ยงในต่างประเทศ ปัจจุบันในประเทศไทยจัดเป็นสัตว์ที่มีพรบคุ้มครองพุทธศักราช 2535 สัตว์น่ารู้ชนิดต่อมาคืองูเหลือม ซึ่งหากใครติดตามอาจเคยผ่านตาจากคลิปก่อนหน้านี้กันมาบ้างแล้ว แต่คลิปนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นลักษณะแตกต่างระหว่างงูหลามปากเป็ดและงูเหลือมแบบคร่าวๆ ลักษณะของงูเหลือมมีขนาดใหญ่ลำตัวยาวได้ถึง 3 เมตรครึ่งถึง 6 เมตร ปากกว้างและฟันคมขากรรไกรสามารถถอดได้เมื่อต้องการกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ ลักษณะลำตัวมีสีเหลืองหรือน้ำตาลปนเหลือง หัวแยกออกจากคออย่างชัดเจน งูเหลือมกินสัตว์ทุกชนิด โดยมักซุ่มรอเหยื่อบนต้นไม้หรือเถาวัลย์ พอได้จังหวะเหมาะก็จะทิ้งตัวลงรัดเหยื่อ บางครั้งก็แอบกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน เพราะเจ้างูเหลือมอาศัยในป่าได้ทุกประเภท และปัจจุบันยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองพุทธศักราช 2535 มาพบกับสัตว์น่ารู้ชนิดที่ 3 งูเขียวหัวจิ้งจกหรืองูเขียวปากจิ้งจก ซึ่งงูเขียวตัวนี้พบบนสวนปาล์มใกล้บ้าน งูเขียวหัวจิ้งจกเป็นงูพิษอ่อนมาก พิษเป็นอันตรายกับสัตว์เล็กซึ่งเป็นอาหารของมัน เช่น กิ้งก่า นก หนู เป็นต้น ผสมพันธุ์ในฤดูฝนและออกลูกเป็นตัวครั้งละ 6-10 ตัว งูเขียวปากจิ้งจกมีลักษณะโดยรวมคือลำตัวเรียวยาวประมาณ 2 เมตรเมื่อโตเต็มที่ พื้นสีลำตัวโดยส่วนมากเป็นสีเขียว มีเส้นสีขาวตัดข้างลำตัว ท้องขาว ส่วนหางมีสีน้ำตาล ตามีขนาดใหญ่ มีม่านตาลักษณะแนวนอน สามารถพบทั่วไปได้ทุกภาคของประเทศไทย งูเขียวหัวจิ้งจกจะคล้ายคลึงกับงูเขียวอีก2ชนิด คืองูเขียวปากแหนบและงูเขียวหัวจิ้งจกมาลายู โดยงู3ชนิดนี้มีสีสันหลากหลาย เช่น สีเขียว สีส้ม สีเหลือง สีน้ำตาล สีเทา สีฟ้า หรืออาจผสมอยู่ในตัวเดียวกัน ลักษณะแตกต่างที่ดูง่ายๆเวลาพบเจอ คืองูเขียวปากจิ้งจกปากจะยาวและทู่ที่บริเวณส่วนปลาย ส่วนงูเขียวปากแหนบบริเวณปากจะเรียวยาวและแหลมกว่า ส่วนงูเขียวปากจิ้งจกมาลายูบริเวณปลายหางจะมีสีเขียว แตกต่างจากทั้งสองชนิดที่กล่าวมาข้างต้นซึ่งมีลักษณะหางเป็นสีน้ำตาล และนี่ก็เป็นธรรมชาติใกล้ๆบ้าน ซึ่งมีสัตว์น่ารู้มากมาย หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Hog Badger ด้วย เพื่อเป็นแรงสนับสนุนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป บาย